เวลา 14:50 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดพระงาม อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในการพระราชทานเพลิงศพนายสวง ศรีผ่อง ศิลปินดนตรีไทยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถึงแก่กรรมด้วยอาการปอดติดเชื้อสัมพันธ์กับก้อนเนื้อทรวงอก เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2565 สิริอายุ 85 ปี นายสวงเกิดเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2480 เป็นบุตรของนายไสวกับนางสังเวียนศรีผ่อง เป็นผู้สนใจในด้านศิลปะดนตรีไทย มีโอกาสไปศึกษาด้านดนตรีกับครูผู้เชี่ยวชาญระดับศิลปินแห่งชาติ และระดับประเทศหลากหลายสาขา อาทิ นายประสิทธิ์ถาวร ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทย และหลวงประดิษฐ์ไพเราะ สอนศิลปะบรรเลง ศิลปินดนตรีไทยและนักประพันธ์ ได้รับการถ่ายทอดทั้งวิชาดนตรีไทย และการประพันธ์เพลงจนแตกฉาน สร้างผลงานไว้มากมาย อาทิประพันธ์เพลงพรมงคล ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในวโรกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี การประพันธ์ทางเดี่ยวฆ้องวงใหญ่ เพลงสุดสงวนอัตรา 3 ชั้น และการประพันธ์ทางเดี่ยว เพลงค้างคาวกินกล้วยอัตราชั้นเดียว ในการบรรเลงประกวดดนตรีไทย จนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ประเภทระนาดเอก ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงเล็ก และระนาดทุ้ม ทั้งยังจัดตั้งบ้านดนตรีไทยศรีผ่อง เพื่อถ่ายทอดวิชาดนตรีแก่เยาวชน เป็นที่นับถือในฐานะครูและศิลปินดนตรีไทย แห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ภายหลังได้มีโอกาสร่วมจัดการประกวดดนตรีไทยแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตั้งแต่ปี 2549 ถึง 2561 ตลอดชีวิตได้ทำคุณประโยชน์เพื่อสังคม ทั้งการบริจาคที่ดิน สร้างถนนสาธารณะ และการบูรณปฏิสังขรณ์วัดต่างๆ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ส่วนรวมและครอบครัว จึงได้รับพระราชทานรางวัลพ่อตัวอย่างแห่งชาติ ปี 2540 และรางวัลพ่อดีเด่นแห่งชาติ ปี 2552 ด้านชีวิตครอบครัว สมรสกับนางสายหยุดศรีผ่อง มีบุตร 4 คน